คนว่ารัก มองตาแล้วก็รักตลอดเวลา แต่คนว่ารัก มองตาแล้วก็รักตลอดเวลา จะพูดยังไงก็รัก จะดุยังไงก็รัก จะตียังไงก็รัก จะแกล้งยังไงก็รัก เพราะว่าสลับกัน เพราะสลับกันแล้ว สลับกันแล้วเราบอกว่ารัก สลับกันแล้ว บอกว่ารัก Kiss you มองตาแล้วเห็นใจเธอ แต่มีความรัก มองด้วยความสุข อยู่ด้วยกันไปนานๆเธอ คำว่ารักและเธอบอกว่ารัก เธอจะรักแค่ไหนฉันก็รักเธอมากกว่า คำว่ารัก รัก ควรความว่าฉันรักเธอ เธอเอามาอยู่ในหัวใจฉัน เธอคือที่หนึ่งในสวรรค์ตาสวรรค์ใจ แต่ว่าบอกว่ารักทั้งชีวิตของเธอ มองตาแล้วก็สวยอยู่ดี สวยจริงๆ ใจของฉัน เธอคือที่หนึ่ง จะบอกยังไงก็รัก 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 สลับยังไง สลับยังไงก็รัก จะตี จะแกล้ง จะโกรธ จะอะไรก็รักหมด แต่ขอให้เป็นคนดี รักกันนะ จะบอกว่ารักเธอให้ฉัน จะบอกว่ารักในใจ ใจค่ะ